สวัสดีครับคุณผู้ชมมาถึง EP สุดท้ายของเรื่องการ coaching นะครับ ก็เป็นเรื่องของ coaching model นะครับที่เคยเกริ่นเอาไว้นะครับ Grow Model เนี่ย ก็เป็นโมเดลของการโค้ชนะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการและสร้างความเปลี่ยนแปลง Grow Model มันก็ประกอบด้วย 4 ตัวนี่แหละก็คือ G R O W ตัว G ใน Grow Model เนี่ยก็หมายถึงการค้นหาเป้าหมายระยะสั้นหรือระยะยาวครับ R เป็นการทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน และสาเหตุที่แท้จริง O ค้นหาทางเลือกที่เหมาะสม W วางแผนรับผิดชอบและลงมือทำ G ก็หมายถึง Goal นะครับ ก็คือเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยก็เช่น หลังจากที่เรา rapport กันแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เรา rapport หรือ rapport กับผู้ที่ได้รับการโค้ชเนี่ย ก่อนที่เราจะเริ่มโค้ชทุกครั้งเนี่ย จะต้องตั้งเป้าหมายก่อน ยกตัวอย่างการตั้งเป้าหมายนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น วันนี้คุณอยากพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษ เรื่องนั้นเป็นอย่างไรสำหรับคุณตอนนี้ หากทุกอย่างเป็นไปได้ตามที่คุณต้องการ คุณจะเห็นอะไร ได้ยินอะไร รู้สึกอะไร บอกตัวเองว่ายังไง ในสิ่งที่คุณอยากให้เป็น มีอะไรที่ขาดหายไปจากสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ที่คุณอยากได้จากการโค้ชครั้งนี้คืออะไร อุ้ย การโค้ชเนาะ ไม่ใช่การโพสต์ สาเหตุที่เราจะต้องตั้งเป้าหมายในการคุยทุกครั้งก็เพราะว่า เวลาที่ ผู้ที่ได้รับการโค้ชเนี่ยเขาพูดออกนอกเรื่องนอกประเด็นเล่าไปเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราก็จะคุยกันเรื่องนี้เนาะ เราเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ดึงเขากลับมานะครับ อันนี้เป็นการตั้งเป้าหมาย เห็นไหมครับว่ามันก็เลยจะต่างจากการคุยปกติทั่วไป เพราะว่าเวลาเราคุยปกติทั่วไปเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายนี่ใช่ไหมครับ เราก็คุยถามไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเขามาเพื่อที่เขาจะมารับการโค้ชเนี่ย เขาก็จะมีเป้าว่าเฮ้ยวันนี้เขาอยากหลุดจากเรื่องนี้พ้นจากเรื่องนี้ มันก็เลยต้องมีการตั้งเป้าหมายกัน ตัวต่อไปคือ R นะครับ ที่บอกว่า R เนี่ยทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันและสาเหตุที่แท้จริง R เนี่ย ตัวเต็มๆมันก็คือ reality ครับ ภาษาไทยก็แปลว่า สถานการณ์ที่เป็นจริง ตัวอย่างคำถามที่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เป็นจริง มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้ ที่บอกว่า สิ่งนี้สำคัญกับตัวคุณ อะไรที่ขาดหายไป คุณกำลังทนอะไรอยู่ ทนไม่ใช่พ้น ชอบทะเลาะกับคอมพิวเตอร์ <laughs> มีอะไรบ้างที่คุณอยากทำต่อ มีอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรค ทำให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่ต้องการ ครับ คือเวลาเขา คุยหรือเล่าอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยครับหลังจากที่เราตั้ง goal นะครับเริ่มคุยนะครับคำถามเหล่านี้ครับมันจะทำให้ ผู้ที่ได้รับการโค้ชเนี่ยเขากลับมาสู่เรื่องราวที่เป็นจริง คือบางทีเขาจะพูดสิ่งที่เขาอยากหวังมีการบ่นตัดพ้ออะไรเงี้ย เราดึงเขากลับมาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้ สถานการณ์มันเป็นยังไง มาถึงองค์ประกอบตัวที่3นะครับคือตัว O เนาะอย่างที่บอกไปก็คือค้นหาทางเลือกที่เหมาะสมย่อมาจาก option option ก็คือทางเลือกนะครับคำถามที่เราจะใช้ชวนคิดชวนคุยก็อย่างเช่นคุณจะทำอะไรได้บ้างถ้าคุณปราศจากความกลัว คุณจะทำอะไรบ้างถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่มีล้มเหลวนะมันไม่มีข้อจำกัดเลย คุณจะทำอะไรบ้างถ้าชนะหรือแพ้มันก็ไม่ได้เป็นผลสำคัญคุณจะทำอะไร หรือถ้าเกิดคุณเริ่มใหม่ได้โดยสถานการณ์ที่ผ่านมามันไม่เป็นประเด็นเนี่ย คุณจะทำอะไร เหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้ผู้ที่ได้รับการโค้ชเนี่ยเขา กลับมาคิดใคร่ครวญครับค้นหาทางเลือกเพราะว่า อย่างที่บอกไปครับว่า mindset ของการโค้ชก็คือ เรามีสิทธิ์เลือกเราเลือกได้ เราอาจจะคิดว่าสถานการณ์นี้มันทำให้เราแย่จังเลยเราถูกทิ้งเราโดนทำร้ายจริงๆแล้วเรามีทางเลือกนะคำถามแบบนี้นะครับมันจะพาเรากลับไป ทบทวนว่าจริงๆเราเลือกได้นะว่าเราจะทำอะไรมาถึงตัวสุดท้ายครับใน Grow Model ก็คือตัว W นะครับวางแผนรับผิดชอบและลงมือทำมันก็ย่อมาจาก Way Forward นะครับลงมือกระทำเพื่อความก้าวหน้านะครับตัวอย่างของคำถามชวนคิดชวนคุยสำหรับ Way Forward หรือ W เนี่ยนะครับก็จะเป็นคำถามที่ชวนให้เขาลงมือ action กระทำอะไรบางอย่างนะครับเช่น อันแรกครับคุณต้องพิจารณาอะไรอีกไหมก่อนที่จะลงมือทำสิ่งนี้นะครับหรืออย่างที่2เนี่ย คุณจะลงมือทำก้าวแรกหรือคุณจะเริ่มก้าวแรกเนี่ยเสร็จเมื่อไหร่ commitment มาเลยครับว่าจะต้องทำและทำเสร็จเมื่อไหร่หรือ มันมีอุปสรรคอะไรขัดขวางอยู่หรือเปล่า แล้วคุณจะทำยังไงเพื่อขจัดมันและจะทำเมื่อไหร่นะครับเหล่านี้ครับก็เป็นคำถามตัวอย่างเพื่อที่จะพาเขาลงมือกระทำ action หลังจากที่ เราตั้งเป้าหมายแล้วนะครับมาวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันแล้วเราก็พาเขากลับมาสู่ความเป็นจริง พาให้เขาเห็นว่า เขาเลือกได้ หลุดพ้นจากสิ่งที่เขามีความทุกข์ไม่สบายใจและลงมือแก้ไขมันนะครับด้วย way forward action ทั้งหมดนี้ครับก็เป็น Grow Model นะครับที่เขาใช้เป็น โมเดลสำหรับการโค้ชจริงๆแล้ว coaching ที่บอมได้เรียนมามันมีหลายแบบมากเลยอะ่ะมันมีโค้ชแบบ push ด้วยนะโค้ชแบบ push ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนตัวบอมชอบโค้ชแบบ push มากกว่า <laughs> push โค้ชแบบ push ส่วนตัวชอบการโค้ชแบบ push มากกว่าเท่าที่ไปเรียนนะครับ มีเรียนโค้ชแบบ push โค้ชแบบสายจิมมี่เดอะโค้ชโค้ชแบบสายของฝรั่งอะไรสักคนหนึ่งอะครับจำไม่ได้โค้ชแบบอินเดียก็มีนะเคยเรียนมา4โค้ชแต่ละโค้ชเนี่ยก็ไม่เหมือนกันแต่หลักๆก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้ถ้ามีความรู้อะไรที่ผมได้เรียนมาแล้วมันมีประโยชน์กับ คุณผู้ชมนะครับก็จะเอามาแบ่งปันกันถ้าคุณผู้ชมอยากรู้อะไรก็ลอง คอมเมนต์มาครับถ้าผมได้เรียนมีข้อมูลก็จะมาเผยแพร่ก็จะมาแบ่งปันให้ได้ดูกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ